ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับคลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับว่าเดือนมีนาคมสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราจะมาดูการเบื้องต้นเราจะหยิบมาก่อน12ใบนะครับเป็นการดูพื้นดวงกันก่อนนะแล้วถ้าเกิดมีคำถามอะไรตรงไหนเนี่ยเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะจับ3ใบถามเพิ่มเติมเป็นคำถามเจาะไปเป็นเรื่องๆไปนะครับนะแต่โดยทั่วไปเดี๋ยวเราจะหยิบก่อน12ใบนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในเดือนมีนาคมเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในใบวาสนาเราได้เป็น ผ้าไพมณีกับผีเสื้อสมุทร นะครับผ้าไพมณีกับผีเสื้อสมุทรเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เป็นในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวล นะครับนะเหมือนกับว่าคาดหวังในทุกๆสิ่งค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่การเงินค่อนข้างที่จะดีนะครับไพ่การเงินได้พระแม่โพธิ์ศพต้องบอกว่าการเงินใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลยนะครับพระแม่โพธิ์ศพเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะดีฮะการเงินไม่มีปัญหานะครับแต่ว่ากว่าจะได้มาต้องได้มาจากความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแลกมาด้วยความขยันขันแข็งของเรานะครับการงานยังดีอยู่มากนะครับนะการงานกับผู้หลักผู้ใหญ่จะทำหน้าที่อะไรหรือว่าจะทำงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จดีครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเอ็นดูเมตตาเราดีกับเพื่อนร่วมงานก็ค่อนข้างจะดีและเรามีเป้าหมายที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเดือนนี้จะมีภาระค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจะต้องแบกรับภาระค่อนข้างที่จะเยอะคุณอาจจะต้องควบคุมปัญหาที่เข้ามาซับซ้อนหมายถึงว่ามีปัญหาเข้ามาแบบเฉพาะหน้าค่อยๆแก้ไขไปนะครับนะพยายามแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับปัญหาจะเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเดือนนี้เนี่ยคุณเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ mood and tone ในเรื่องของอารมณ์ของคุณน่ะจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่างานค่อนข้างที่จะเครียดและมีความวิตกกังวลค่อนข้างที่จะสูงนะครับส่วนหนึ่งการวิตกกังวลเนี้ย มันมาจากการที่ว่าคุณฝืนดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองนะครับนะทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองปัญหาเข้ามาให้คุณแก้เยอะมากนะครับคุณก็ต้องค่อยๆแก้ไขไปทีละขั้นทีละตอนที่เขาเรียกว่าไงแก้ไปทีละเปลาะพอหมดตรงนี้ไปปุ๊บมันก็จะมีปัญหาใหม่ๆเข้ามาอีกนะคุณก็ต้องคอยแก้ไปแต่การเงินคิดว่าไม่มีปัญหานะครับยังราบรื่นอยู่ยังเป็นไพ่การเงินที่ดีอยู่เพียงแต่ว่าอย่าหวังสูงจนเกินไปนะครับอย่าหวังสูงหรือว่าอย่าคาดฝันความหวังสูงจนเกินไป เดือนนี้ยังมีกินมีใช้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ กับคู่ครองคนรักได้ใบนี้ครับ นะคู่ครองคนรักได้เป็นพระราหูเนี่ยต้องบอกว่าพระราหูคู่ครองคนรักยังค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนะครับโมโหร้ายนะโมโหร้ายเอาแต่ใจตัวเองนะครับก็ พอเวลาเขาโมโหมาผมมองว่าถ้าเกิดเราโมโหกลับเนี่ยมันจะไม่เป็นการที่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ควรที่จะนิ่งไว้นะครับพยายามนิ่งเข้าไว้และควบคุมสติอารมณ์ของคุณให้ดีอย่าพยายามที่จะไปโมโหตามนะโมโหตามเขาจะเป็นแค่พักๆเดียวแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวเขาก็จะหายไปนะครับคุณต้องอดทนหน่อยนะแต่ถ้าเกิดคุณไปฝืนหรือว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะไปแย้งไม่ได้ไหลตามน้ำเนี่ยผมมองว่าคุณมีเรื่องต้องทะเลาะกันแน่นอน นะครับนะโอเคนะประมาณนี้เดี๋ยวเราลองมาจับไพ่ดูเพิ่มกันนะครับว่า กับคู่ครองที่มีปัญหาอยู่เนี่ยนะครับเราควรที่จะทำยังไงดีนะให้ปัญหาเรื่องราหูเนี้ยหมดไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองมาจับกันดูนะผมจะเอาอีกสำรับหนึ่งจับมาดูนะครับ ทำยังไงดีให้เรื่องคู่ครองหมดไปนะฮะต้องมีการลดหย่อนผ่อนตามกันนะครับเนี่ยต้องมีในเรื่องของการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะการพูดคุยมีปัญหาอะไรให้หันหน้าเข้าคุยกันแต่ละคนก็มีปัญหาของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปหวังพึ่งคู่ครองนะให้ทำด้วยตัวของตัวเองจะดีที่สุดนะครับการขอความช่วยเหลือนั้นไม่น่าจะได้สุดเท่าไหร่นะครับทำด้วยตัวของเราเองน่าจะดีกว่าแล้วก็พยายามหันหน้าพูดคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นมานะครับหันหน้าเข้าคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นมาจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นกว่านี้นะครับในเรื่องของการเงินใบนี้พระแม่โพธิ์ศพต้องบอกว่าการเงินได้มาก็เหน็ดเหนื่อยฮะแต่ใบนี้ต้องบอกว่ามันเป็นไพ่การเงินที่ดีที่สุดอะแต่อย่าคาดหวังมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนไปลงทุนอยากจะเปลี่ยนงานไปลงทุนหรือว่าอยากจะเสี่ยงดวงอะไรเงี้ยต้องถามว่ามันมีโชคมีลาภมาไหมเดี๋ยวเราลองจับกันดูนะ เราเลือกมาก่อนสัก3ใบ เห็นไหมเป็นไพ่ใบเดิม นะอย่าคาดหวังสูงจนเกินไปนะครับนะอย่าพยายามไล่จับ ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ นะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องค่อยๆทำขึ้นมาค่อยๆสร้างขึ้นมานะครับมันไม่ได้ทำปุ๊บแล้วจะสำเร็จเลยนะครับต้องใจเย็นๆนะแล้วค่อยๆทำมันขึ้นมาอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะครับคุณเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถดีสามารถเริ่มต้นทำอะไรต่างๆด้วยตัวของคุณเองอ่ะเพียงแต่ว่าบางทีคุณอย่าคาดหวังจนสูงจนเกินไปนะครับแล้วก็อย่ากดดันตัวเองจนเกินไปงานในตอนแรกๆมันอาจจะยังไม่ดีสักเท่าไหร่ถ้าจะให้ทำผมมองว่าให้ทำในเป็นในเรื่องของการที่ว่าอย่าเพิ่งไปหวังผลประโยชน์สักเท่าไหร่อ่ะทำไปก่อนทำให้มันเห็นผลประโยชน์ให้มันเห็นเนื้องานไปก่อนแล้วทุกอย่างมันจะย้อน feedback กลับมาเองว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้นะคุณจะเห็นผลกำไรกลับมาเองจากการที่ว่าคุณมีจิตเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้คนที่เข้ามาหาคุณนะครับนะการเงินก็จะมีกินมีใช้อยู่เรื่อยๆนะครับส่วน อุปสรรคที่เป็นใบนี้นะอุปสรรคใบนี้จะเป็นในเรื่องของความดื้อรั้นนะทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองนะครับนะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้แต่ก็ยังอยากจะลองทำดูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้ใบนี้ถ้าเกิดขยายความออกมามันขยายความในเรื่องอะไรได้บ้างอย่างหนึ่งถ้าเกิดจับมาคู่กันนะจับมาคู่กันสี่ใบนี้ จับมาคู่กันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาตรงเนี้ยที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยโผล่ขึ้นมา5ใบเนี่ยปัญหาที่โผล่ขึ้นมา 5-6 ใบนี่นะ จับมาแยกกันเลย นะครับ ที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าคุณอย่าคาดหวังสูงจนเกินไปบางสิ่งบางอย่างกว่าคุณจะได้มามันก็ต้องเหน็ดเหนื่อยมากพอสมควรนะครับทำอะไรให้มีสติประกอบกับในทุกๆการตัดสินใจนะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะครับนะมีเจ้ากรรมนายเวรตามมาหรือว่ามีอะไรตามมาอย่างเงี้ยผมมองว่าคุณก็ต้องหมั่นทำบุญเยอะๆนะครับนะให้กรรมของเราอะเบาบางไปนะครับเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำบุญทำอะไรพวกนี้ก็หมั่นอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรซะนะครับนะมันจะได้ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะทุกอย่างอย่าฝืนอย่าเอาแต่อารมณ์ของตัวเองเป็นหลักนะครับค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไปพยายามมองโลกในแง่ดีนะพยายามมองโลกในแง่ดีแล้วก็ทำตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเราดีนะเพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องใช้เวลาใช้ความละเอียดนะครับ จากเวลาที่มันไม่ดีเนี่ยมันอาจจะพลิกผันกลับไปเป็นดีก็ได้นะครับนะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราฝืนทำมันจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไหมนะครับถ้าเกิดเราฝืนทำจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไหม สำเร็จดีฮะนะครับ คุณทำในสิ่งที่คุณชอบนะคุณก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดี นะครับแล้วก็สำเร็จเร็วด้วยเพียงแต่ว่าในช่วงแรกๆมันอาจจะยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับคุณก็ต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าไปเรื่อยๆเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับอย่าพยายามทำอยู่เหมือนเดิมนะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆงานที่คุณทำมันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆค่อยๆดีขึ้นเป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับไปเพราะฉะนั้นการเงินคุณก็จะเริ่มไม่มีปัญหานะครับจากที่ว่าคุณหมุนเวียนการเงินติดขัดมันก็จะเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นนะครับเริ่มโฟลว์มากขึ้นนะคุณอาจจะมีลูกหรือว่าคนที่คุณห่วงใยต้องดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำได้ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณจะต้องอดทนทำมันไปก่อนนะอยากจะเป็นกำลังใจให้อดทนทำมันไปก่อนนะครับในเรื่องของการเงินต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าใบนี้มันเป็นไพ่ในเรื่องของการที่ว่ามีโชคมีลาภอะไรพวกนี้ด้วยก็ได้แต่ใบกลางต้องบอกว่าอย่าไปเสี่ยงเลยทำงานนะดีที่สุดได้มาแน่นอนแน่นอน คือได้มาแน่ๆไม่ต้องไปเสี่ยงวัดดวงอ่ะคือถ้าเกิดคุณเอาตังค์ที่ว่าคุณจะไปเล่น ลงในเรื่องของการเสี่ยงดวง คุณเก็บเอาไว้ สมมุติว่าคุณต้องไปคำนวณก่อนนะว่าคือผมเคยมีลูกค้านะ คนหนึ่งเขาเข้ามาดูดวงกับผม เขาถามผมว่าการเสี่ยงดวงเนี่ยเขาจะมีโชคมีลาภไหมสำหรับเดือนนี้ ผมก็เลยถามเขากลับไปว่าพี่ครับ ถ้า เวลาพี่เล่นอ่ะ พี่เสียครั้งละเท่าไหร่ นะ พี่เสียครั้งเท่าไหร่ เขาบอกว่า พี่เสียครั้งละ1,000 กว่าบาท เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดพี่ต้องเสีย2ครั้งต่อเดือน พี่ก็เสียประมาณ 2,000 กว่าบาทต่อเดือน แล้วเวลาพี่ได้ล่ะ พี่ได้ครั้งละเท่าไหร่ พี่ได้ครั้งละประมาณ 2,000 ผมก็เลยแนะนำเขาไปว่า นั้นพี่ลองอย่างนี้ไหมครับ พี่เก็บไว้วีคเขาเรียกว่าไงอ่ะ งวดละ1,000นะครับ 2 งวดพี่ก็ได้ละ เท่ากับพี่ถูกแล้ว ทุกครั้งทุกงวด ถูกหวยทุกงวดเลย โดยที่ไม่ต้องไปง้อใคร ยังไงก็ถูกหวย แล้วพี่ก็เอาเศษนิดๆหน่อยๆ ไปเล่นพวก หวยรัฐบาลอะไรพวกเนี้ยนะครับ ซื้อนิดๆหน่อยๆก็พอเป็นกระแส แต่ว่าพี่ก็จะมีเงินเก็บในทุกๆเดือน เดือนละ 2,000 2,000 เรื่อยๆ เวลาใครมาถามถูกหวยไหม พี่ตอบได้เลยถูกเนี่ย ถูกได้มา 2,000 ได้มา 2,000 พี่ไม่ต้องไปเสียตังค์ด้วยนะ ลองเอาไปเป็นแนวคิดนะครับนะ ลองเอาเป็นแนวคิดดู แต่ถามว่าคือคนไทยอ่ะเราชอบในเรื่องตรงนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องตามน้ำอ่ะนะครับ แต่ถามว่าอยากจะให้เล่นไหม ผมก็ไม่ค่อยอยากจะให้เล่นสักเท่าไหร่เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า งวดนี้มีเลขอะไรที่น่าจะสนใจบ้างสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ <laughs> นะ มีเลขอะไรที่น่าสนใจบ้าง อ้าว นี่ไง เห็นไหม ดูเอานะ มีเลขอะไรบ้าง นะครับ มีเลขอะไรบ้าง 3 ใบนี้ เห็นไหมเนี่ย กลับหัวกลับหางไม่น่าจะได้ 3 ใบนี้มีเลขอะไรบ้าง คุณลองไปดูกันนะ แต่ใบนี้เป็นไพ่การเงินที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ย การเงินต้องบอกว่ามีโชคมีลาภ ใบนี้ก็มีโชคมีลาภ แต่ใบนี้ให้คิดให้ละเอียดรอบคอบหน่อย นะครับ เสี่ยงก็ประมาณนึงนะครับนะ โอเค ลองดู ลองเสี่ยงกับเลขในชีวิตประจำวันของเรา ผมว่าก็ยังมีโชคมีลาภอยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า เราควรที่จะไปกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรดี เพื่อที่จะเสริมดวงชะตาของเราในเดือนนี้นะครับ ควรไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรดี เพื่อที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตของเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป นะครับ ลองบูชาตะไคร่มาดูนะครับบูชาตะไคร่ดูขอบูชากับตะไคร่ดูก็เรียกว่าไงมีโชคมีลาภเข้ามาบ้างนะครับเป็นก้อนเล็กๆไม่ได้มากมายนะครับก็ถือว่ามีโชคแหละนะครับลองไปบูชาตะไคร่ดูนะครับหรือว่าจริงๆผมมองว่าเอาเงินให้ครอบครัวใช้อย่างนี้ก็ได้เอาเงินให้พ่อแม่ใช้นะครับ นะ ก็เป็นไปได้อยู่นะครับมีโชคมีลาภอยู่นะครับนะเป็นไปในทางที่ดีอยู่ โอเคนะก็ประมาณนี้ความรักยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับความรักยังเป็นราหูอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักผมมองว่าถ้าเกิดท่านใดที่มีความรักอยู่แล้วอ่ะต้องค่อยๆคุยกันนะหมั่นให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่ต้องมีความยืดหยุ่นนะครับหันหน้าเข้าคุยกันถึงปัญหาที่แท้จริงนะครับถ้าเกิดคุณทะเลาะเบาะแว้งกันนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ทะเลาะเบาะแว้งผมมองว่าความรักของคุณยังเป็นไปได้อย่างราบรื่นดี นะครับเพียงแต่ว่าคุณสองคนอยู่ห่างกันไปหน่อย นะอยู่กันแบบสันโดษอะมุมใครมุมมันไม่ค่อยได้สุงสิงไม่ค่อยเขาเรียกว่าไงอยู่ห่างไกลกันอะคิดถึงกันอยู่ห่างไกลกันมากเกินไปหน่อยนะครับก็อยากจะเพิ่มความสัมพันธ์ก็แค่มาเจอกันแค่นั้นเองนะครับนะก็น่าจะความสัมพันธ์กระชับแน่นแฟ้นมากขึ้น นะแต่จากไพ่มันเป็นในเรื่องของความสันโดษอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมี ปฏิสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่นะครับปฏิสัมพันธ์ นะครับฟังให้ดีนะครับนะโอเคนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์การเงินเอาใหม่อีกทีนะการเงินมีโชคมีลาภดีนะครับการงานดีอยู่แล้วนะครับผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนดีนะอาจจะมีผิดพลาดคาดหวังสูงมากจนเกินไปบ้างนะก็ต้องคาดหวังให้น้อยลงนะครับมีเป้าหมายทำตามเป้าหมายเราได้เลยทำตามเป้าหมายที่เราตั้งเป้าไว้อะนะครับยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่นะครับกับคู่ครองคนรักมันเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันผมมองว่าคู่ครองคนรักเขาต้องการความเอาใจใส่จากตัวคุณ นะครับ นะ โอเคทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ